สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่ถนนวิทยุนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมความคืบหน้าของโครงการ One Bangkok จะคืบหน้าขนาดไหนตามมาชมกันเลยครับ โครงการนี้ก็จะมีทางออกถนนทั้งสองด้านเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่บนถนนพระรามสี่ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่บนถนนวิทยุตรงข้ามกับสวนลุมพินีเลยครับ โดย One Bangkok จะประกอบด้วย สี่ โซนหลักๆนะครับ ก็คือบริเวณลานสันทนาการกลางแจ้งเลย อันนี้จะอยู่ใจกลางโครงการเลยนะครับ พื้นที่ค้าปลีกส่วนละจะอยู่ส่วนล่างของอาคาร ส่วนออฟฟิศและที่อยู่อาศัยก็จะอยู่บริเวณด้านบนของตึกนะครับ อาคารสำนักงาน ห้า อาคาร พื้นที่รวม ห้าแสน ตารางเมตร พื้นที่โรงแรมนะครับ มีทั้งหมด ห้า แห่ง แล้วก็จะมีโรงแรม เดอะริตซ์คาร์ลตัน จำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า ห้อง และโรงแรม แอนดาส ONE Bangkok นะครับ อยู่ในเครือโรงแรม ไฮเอท นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สีเขียวในโครงการอีก ห้าสิบ ไร่ครับ เรียกว่าค่อนข้างครบเลยนะตอนนี้ผมถนนพระรามสี่นะครับ สิ่งที่สังเกตได้ก็คือจะมีรถที่จะขนวัสดุก่อสร้างจำนวนมากเลยนะ แล้วก็จะมีคนงานเดินทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วโดยโครงการ One Bangkok นี้นะครับ ก็จะมีตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ด้วย มีความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เมตรเลยนะ ซอยด้านหน้านี้ก็คือซอยปลูกจิตนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านข้างของโครงการ One Bangkok เลย พนักงานเยอะมากเลยครับ เท่าที่ดูนะ เดินออกมาเรื่อยๆ ทั้งฝั่งถนนพระรามสี่ แล้วก็ฝั่งถนนวิทยุเรียกได้ว่าเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ ภาคเอกชนที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งที่นี่ก็สามารถจอดรถได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย อีกสองคันเลยครับ เรียกว่าใหญ่มากนะ ขนาดผมเดินมาถ่ายก็ยังใช้เวลาเลย ค่อนข้างใหญ่นะครับส่วนเฟสแรกนะครับ ก็เปิดใช้งานในปี ปีหน้านี้เลย สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือโรงแรม The Ritz Carlton Bangkok นะครับ อันนี้คือเฟสแรก ส่วนถ้าจะเปิดทั้งหมดโครงการก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นู่นเลย บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่ ไร่เนี่ยครับ ป้ายรถเมล์ด้านหน้าก็ใช้ชื่อป้าย One Bangkok เลยนะครับ ตรงนี้ฟุตบาทค่อนข้างเล็กนะ ตรงด้านนี้ก็คือสะพานไทยเบลเยียมครับ จะเป็นจุดตัดระหว่างถนนวิทยุกับถนนพระรามสี่ครับ ตอนนี้ผมเดินมาที่ถนนวิทยุแล้วครับ ซึ่งในโครงการ One Bangkok นี้นะครับ ก็จะมีอาคารห้องประชุมมหรสพอยู่ด้วยนะ และพาณิชยกรรมจำนวนหนึ่งอาคาร โดยทุกอาคารนะครับจะมีฐานเชื่อมเป็นอันเดียวกันเลย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่บางส่วนที่เป็นสวนสาธารณะ และยังมีทางที่จะเชื่อมกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินได้ด้วยนะ เรียกว่าสะดวกสบายมากเลยครับ ขนาดผมอยู่บนสะพานเขียวยังมองเห็นโครงการ One Bangkok เลยนะครับ เรียกว่าถ้าทุกตึกเสร็จหมดนี่ผมว่าน่าจะเห็นแบบทุกด้านเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ